ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาเลื่อยแบตเตอรี่ไว้ใช้งานนะครับ ไว้ตัดแต่งกิ่งไม้ในสวนในบ้านอ่าหรือว่าสวนทั่วไปนะครับ สวนลำไย แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ สินค้าเข้ามาใหม่นะครับ ยี่ห้อของ Enso นะครับ อ่า ขนาดบาร์ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ อุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านอ่าแถม โซ่ให้จำนวนสองเส้นนะครับ และแบตเตอรี่สองก้อนนะครับ โซ่นะครับ ทางร้านแถมให้สองเส้นนะครับ แบตเตอรี่จะมีให้สองก้อนนะครับอ่าแบตเตอรี่ของยี่ห้อ Enso นะครับ หนึ่งห้าแปด วี Max นะครับ ใช้งานยาวๆกันเลยนะครับ มีให้สองก้อนนะครับ พร้อมที่ชาร์จหนึ่งตัวนะครับอ่าที่ชาร์จหนึ่งตัว ประแจขันนะครับ ประแจตัวนี้ขันไว้สำหรับขันล็อกบาร์โซ่ตัวนี้นะครับ ประแจ ไขควงหนึ่งตัวนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับหนึ่งตัวนะครับหนึ่งชุด อ่าทั้งหมดครบชุดนี้นะครับ ครบเซตนะครับ ตัวนี้จะมีกระเป๋าจัดเก็บให้นะครับ ลูกค้าอ่าจะมีกระเป๋าเป็นกระเป๋านะครับ สกรีนยี่ห้อ Enso ให้อย่างดีนะครับ เป็นกระเป๋าจัดเก็บพลาสติกอย่างดีนะครับ ครบชุดนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทางจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ อ่ามาดูรีวิวการใช้งานนะครับ ตัวนี้สเปคของเครื่องนะครับ อ่าดูเลยครับสเปคของเครื่องจะประมาณนี้นะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ สวิตช์กดการทำงานจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่านะครับมาดูนะครับวิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับ ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปก็จะล็อกนะครับ แล้วก็กดนะครับ กดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะทำงานอ่ามาดูการชาร์จก่อนนะครับ ลูกค้าอ่าวิธีการชาร์จนะครับ รูชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะครับ รูชาร์จจะอยู่ตรงนี้ เครื่องชาร์จเราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตอนลูกค้าชาร์จครั้งแรกนะครับ ไฟแสดงสถานะจะเป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้เป็นสีแดง ถ้าแบตเตอรี่เต็มนะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ ลูกค้าถอดปลั๊กออกได้เลยนะครับ ถ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแสดงว่าแบตเตอรี่เต็ม ลูกค้าถอดปลั๊กออกได้เลยนะครับ อ่ามาดูการตัดไม้นะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวจะรีวิวการตัดไม้ให้ดูนะครับ อ่านะครับ ตัดได้สบายนะครับ อีกท่อนหนึ่งนะครับ อ่านะครับ ตัดสบายนะครับ ครบเซตนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ